น้อง หักเลย หักนี่รถห่อ ใส่ตับหวานเนาะ ใส่ผู้เดียวเก่าพี่น้อง อ๋อ กันเทนะ ถ่ายคลิปครับ ครับผม โอ้ แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย ผ้าขี้ริ้ว คำแท้นะน้อง